จั๊กจั่นขอบคุณทุกกำลังใจ เผยหมดแล้วทุกเรื่อง ขอโฟกัสเรื่องงานแต่ง จากกรณีกระแสข่าวเมาส์แรงๆครับปมนางเอกกำลังจะเข้าพิธีงานแต่งงาน สอบวิวาห์ล่มนั้น ยอมเป็นโลกใบที่สองของแฟนหนุ่ม เพราะกลัวเสียหน้า โดยกระแสนั้นพุ่งเข้าใส่จั๊กจั่น อาคัมย์สิริแบบเต็มๆ เพราะก่อนหน้านี้สาวจั๊กจั่นนั้นก็โพสต์ข้อความแบบรัวๆ จนคนสงสัยว่ามีปัญหาเรื่องของความรักหรือเปล่า ก่อนเจ้าตัวนั้นจะชี้แจงไปว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องของความรัก พร้อมทั้งเรื่องเป็นดาราสาวโลกใบที่สองของเจ้าตัวชี้แจงแล้วว่าไม่ใช่ตัวเองด้วย ส่วนทางด้านของหนุ่มเควัฒนาว่าที่เจ้าบ่าวของจั๊กจั่นเองครับ ที่จะเข้าพิธีวิวาห์วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกสี่ นี้ ก็เพิ่งออกมาเคลียร์ข่าวสร้างโลกใบที่สอง โดยหนุ่มเคนั้นได้เคลียร์กับทีมข่าวบันเทิงว่าขอปฏิเสธครับ ไม่สบายใจ คือเรื่องที่เกิดขึ้นผมมีโลกใบเดียว ผมคบเปิดเผย ไปมาหาสู่กันครอบครัวรับรู้ โดยเควัฒนานั้นยอมรับเคยผ่านการแต่งงานเมื่อ สิบ ปี แต่จดทะเบียนหย่าเรียบร้อย ไม่มีพันธะแล้ว ต่อมาจั๊กจั่นนะครับก็ได้โพสต์ภาพขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้เธอ ผ่าน ไอ จี พร้อมกับระบุว่า จันและเคขอขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกสำนักที่ติดต่อเข้ามาขอสัมภาษณ์ทั้งจันและเคได้พูดไปหมดแล้ว แล้วตามข่าวที่ออกไปตอนนี้เราสองคนขอโฟกัสเรื่องงานแต่งก่อนนะคะ จันได้อ่านทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง และนี่ก็เป็นโพสต์ข้อความของสาวจั๊กจั่น อาคัมย์สิริครับที่เธอได้โพสต์ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคน ที่คอยสนับสนุนและคอยเป็นห่วงเธอ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ